วันนี้ผมจะพาทุกคนไปแข่ง Free Fire ชิงถ้วยรางวัล และนี่คือรอบแข่งของเรา รู้จักทีมไหนกันบ้างครับ ใครเชียร์พวกผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตาม เฮ้ยเริ่มแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเริ่มเลย ยังยังไม่ได้ขึ้นไลน์เลยเริ่ม
เอ้า
มา
ละ
มาทุกคนเอาเลยนะ ผมไปแล้วนะ ผมตั้งใจเล่นแล้วนะ
ไม่ไม่ได้ยินเสียงเกมจริงๆนะนี่
ได้ต่ออะไรไหมล่ะเอฟ
ต่อต่อพี่โจ้ต่อผมต่อ
ต่ออะไร
เฮ้ยตีเราตีเราว่าไงตีเราวัยรุ่น
สายอันเนี้ย
ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะถ้าวัดดวงไม่ติดหนึ่งในสามผมเลิก stream Free Fire ละ
ไม่ได้ยินเสียงเกมจริง
ฝากเป็นกำลังใจให้ครับ คนดูเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ผมจะไปใช้ชื่อราชานมผงละ ถ้าวัดดวงไม่ติดอันดับหนึ่งในสามเนี่ย Let's go ไปไปใครพาโดดใครนำโดดครับ
ๆมามาเดี๋ยวผมพาโดนให้ไปนู่นดีกว่าเต้น
อุ้ยตื่นเต้นว่ะก็ตั้งใจเล่นนะครับก็ตั้งใจเล่นนะครับ
ตั้งใจอยู่ครับตั้งใจอยู่ครับอันนี้เรา
ได้ฟาร์มบนน้องห้องแหม่ วัยรุ่น
อันตานี้แบบนั้นดีกว่า
อันนี้เราได้เชื่อมจิตกันยัง
เออเชื่อมจิตก่อนเชื่อมจิตก่อนพี่พี่
เออ
เชื่อมจิตผมเชื่อมละมา
เอาไหมเล่นไหมเล่นไหมเล่นเลยไหมเล่นเลยไหม
เล่นเลยเล่นเลยผมว่าเล่นเลยผมเล่นเลย
พร้อมหรือเปล่า
ใจของยังไม่มีมือเลยนะของยังไม่มีมือในมือเลยนะออกซ้ายไปออกซ้ายไปออกซ้ายไปหน่อยออกซ้ายไปหน่อย
เลือดมีสอง
เอาไงเอาไงใครจะนำเบอร์ไหนจะนำเบอร์ไหนจะนำ
มาดิตัวนี้นักแข่งเลยตัวเนี้ยเดินตามนักแข่งได้เลยมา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 เดินมาเป็นตี้เลยเราอ่ะ
มีคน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 
จริงจัง
เกือบดาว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 หน้าผมอ่ะ
mark หน่อยด
ขอทิศหน่อยครับขอทิศ
ี
เนี่ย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 อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงห้องไอ้ไอ้บอลขาวๆเนี่ยพี่
หน่อย
โอ้เร็วจัดมันรู้เร็วจัด
โอเคไม่มี scope อ่ะทุกคนแล้วระวังเราโดนหลังเข้านะกลัวโดนหลังเข้านี่แหละ
เออว่ะหลังเข้านี่ชิบหายเลยนะ
โอ้ โอ้
อุ้ย
ว้าว
เอ้า โอ้โหเรียบร้อยแป๋มวัดดวงกู
โคตรไว พบอะไรไม่รู้
หน้าผมมีสองหน้าผมมีสองช่วยหน่อยหน้าผมมีสองเลย
โอ้โหไปอยู่ไปอยู่
ตั้งไอ้วอลพี่ลูก้ามันตั้งไอ้วอลมันตั้งรูไอ้วอลดูพี่ลูก้า
ช่วยหน่อยยิงช่วยหน่อยยิงช่วยหน่อย ยิงช่วยหน่อยยิงช่วยหน่อยยิงช่วยหน่อย
ไปอยู่ไปอยู่เนี่ยมาสามแล้วเรามาสามแล้วตรงเนี้ย
อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆไม่ต้องมาไม่ต้องมาใกล้ไม่ต้องมาใกล้ยิงยิงโค้งให้กันยิงโค้งให้กัน
โอเคโอเคโอเค
แม่งเอ้ยไม่โดนทั้งนัด
มันเข้าบ้านน่ะ
ใช่มันเข้าบ้านว่ะพี่
เติ้ลใจเย็นนะ เอ ที เอส นะเติ้ล
มา
นะเติ้ลเลย
ไปไปเฮ้ยมีอีกหนึ่งตัวนะอีกบ้านหนึ่งอีกบ้านหนึ่ง
เดี๋ยวเติ้ล เจ็บมากเติ้ลเจ็บมากเติ้ลเจ็บมาก
เออล้ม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 
ข้างนอกมีทางนั้นมีนะทางร้อยห้าทิศอีอ่ะ
มันดันมามันดันมาจะเอาเรา
เฮ้ยมันมามันดันมามันดันมาเอสอีอยู่ตรงรถอยู่ตรงรถต้นไม้อ่ะตรงทางฟ้าตรงทางฟ้า โอ้โหหลุดระยะว่ะหลุดระยะว่ะทุกคนครับผม
โอเคโอเคเจอแล้วเจอแล้ว
ไปเนี่ยลงรถเข้าลงรถเข้าลงรถอย่าไปฝั่งนั้นอย่าไปฝั่งนั้น
แม่งก็มี
โอ้โห
เอาแล้ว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 
เยอะจัด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราอะ
อะไรครับเนี่ย
ยี่สิบ damage ใครก็ไม่รู้
อะไรครับเนี่ย
นี่เป็น damage หรอโอ้
อะไรครับเนี่ย
ผมเก้าเก้าร้อย damage ไม่ได้ kill กับเพื่อนเลยเหรอ
การแข่งวันนี้ของเราถ้าเราได้แชมป์เราจะแบ่งถ้วยรางวัลกันแบบนี้นะครับนี่ได้แบ่งมาแล้วเนี่ยผมจะเอาตรงนี้ไปนี่นี่พี่โจอันนี้ลูก้าไม่ไม่ผมเอาตรงนี้ดีกว่าผมเอาตรงนี้ลูก้าตรงนี้ไปโจตรงนี้ไปนี่แหละครับ
ไม่คือว่ะไม่คือว่ะไม่คือ
ถ้าเราได้แชมป์เราจะแบ่งกันอย่างนี้ครับพี่ๆตามนี้นะตามนี้นะเราต้องได้แชมป์บูย่าตั้งแต่เกมแรกเพื่อที่เราจะได้ถ้วย
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เยอะเฮ้ยกดแล้วอ่ะ
มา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 
มามามาตั้งใจเล่นตั้งใจเล่น
ตั้งใจครับตั้งใจ
skin ปืนก็ไม่มีผลนะสรุปเราเห็นแต่ทองตัวเอง
ครับ
มันก็ไม่มีผลเหมือนเดิม
อ๋อมันเห็นแต่
ขอเสียงให้วัดวังหน่อยครับ
เล่นเลยเล่นเลย
ลงทางไหมเนี่ย
เกาะเราไม่เกาะกลุ่มกันหรอครับที่อื่นเขายังเกาะกลุ่มกันเลยครับคุณ
เฮ้ยโดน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  โอ้โอ้ไม่ให้โอกาสเลย
โอ้ ว้ายผมได้พีเก้าสิบยังไม่ลั่นสักนัด
ไม่ไม่คือ
มามาผมพาให้ผมพาให้มานะครับจังหวะนี้ยังเหลือลูก้าวัดดวงความหวังสุดท้ายของทีมนะครับพร้อมกับปืนออกออกแล้วก็ ยู เอ็ม พี เล่นตามนักแข่งอินโดนีเซียเซตเนี้ยมา
ยิงยิงรองเท้านั่นเหรอ
พี่โจพูดดีๆพี่โจเมื่อกี้มันเมื่อกี้มันสองตี้ไหมเมื่อกี้เดี๋ยวชุบคนหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบหาเหรียญชุบให้
เออแบบวัดดวงมันต้องแบบนี้ครับมาครับลูก้าคุณอย่ายอมกล้าวัดดวงอ่ะ
แหวงแหวง
ได้
อย่ายอมครับ
โอ้เติ้ลเติ้ลเติ้ลมีตี้หนึ่งเติ้ลมีตี้หนึ่งเลยเติ้ลเหยียบเหรียญให้ให้ได้ไหมชุบได้อีกคนหนึ่งพี่ชุบได้อีกคนหนึ่ง
เชียร์แบบวัดดวงนี่ชื่นใจว่ะ พี่เองพี่เองพี่มาก่อนพี่โจเอง
ได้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 โอ้ยมีคนลง
จะได้แต้มไหมวะ
ได้ดิ
ผมได้
เติ้ลมีเหรียญอีกไหม
พีเก้าสิบว่ะ
เติ้ลมาเติ้ลมาเติ้ลมามีเมื่อกี้มีคนลงใหม่นะโอ้พี่แปมไปลงทำไมคนเดียวโอ้
โอ้โหเขายังเต็มอยู่ตรงนั้นเอาเลยแปมเอาเลยเอาเลย
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดครับเชื่อเชื่อเชื่อมีว่ะ
ยัดหัวซัวปั๊บ
บนสะพานว่ะดูจากทรงแล้วหิวคิวจัดดูเสียงเสียงอยู่ใกล้ผมเลย
กำลังไปกำลังไปใจเย็น
หวังว่าตรงนี้จะไม่มีคน
เออ ผมโดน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 เอ้าว้าว เอ้าไม่อ๋อยิงจากบนนั้นนี่เอง
นี่ครับคุณดูเห็นไหมลงแล้ว
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุดอ๋อ
ไปครับขออย่าให้มีคนข้างหน้านะครับ
โอเคลงกับมูผมลงกับมูปลอดภัยไหมเพื่อนปลอดภัยไหมเพื่อนด้วย
ตะมูตะมัง
มามาลงด้วยกันลงด้วยกันเล่นด้วยกัน
โอเคโอเค
ขออนุญาตเอาจริงจะไม่ทำให้ผิดหวังมันมันอยู่บนสายพานอ่ะมันอยู่บนสายพานอ่ะระวังนะตอนที่มันสะกิดผมอ่ะ
ตรงไหนเต้น เต้นเล่นละ สามร้อยสามสิบเติ้ล
โอ้น้องตาเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้ยังไม่มีใครฟาร์มเลยนะเนี่ย
เฮ้ยกับผมมีกับผมมีกับผมมี
มีเสียงเท้ากับพี่แอม เต้นเต้นมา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 
กับผมมี อ้าอ้าวิ่งไม่ออกเลยสัตว์
ร้อยเรียบร้อย
ตื่นเต้นไปหน่อยกันเนี้ย
ลงมาตรงนี้แปมแปมแปมลงมาตรงนี้แปม
ราชานมผงสี่ชีวิตอะครับอะไรนะพี่
โอ้โห
ไม่มีใครฟาร์มเลย
ตรงไหนตรงไหนพี่
พี่โจพี่โจพี่โจชุบได้ไหมพี่โจพี่โจชุบได้ไหม
พี่เนี่ย ตายสองคนได้
พี่ผมมองแบบไม่เห็นนะพี่ราชานมผงสี่ชีวิตครับมา
มัน เอ้า
ชุบเลยชุบเลยชุบตัวเดียวก็พอชุบเดียวก็พอช่วยกันช่วยกันเหยียบเหรียญช่วยกัน
อะไรเหลือเหลืออีก
มีคนมาดูมีคนมาดูผมอ่ะใครว่าดูผม
สองร้อยว่ะ เนี่ยตรงพี่เนี่ย
พี่โจพี่โจเขาวงมา
ได้ได้ผมกำลังไปพี่โจเติ้ลกูว่ามาอยู่ด้วยกันเลยเติ้ลเอ้ยมีเสียงเท้ากับพี่แปมอีกแล้วมาดิมาดิทีม
ไปสวย
เฮ้ยมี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 
ทีมมาหน่อย
มาอยู่มาอยู่มาอยู่เฮ้ยมีคนลงนะตรงเอ่อโคลอเซียมโคลอเซียม
มี เฮ้ยมีมีลงสองตัวลงสองตัว
เปิดเลยเปิดเลยพี่โจเปิดเลย
โอ้โหเจ็บเจ็บมันก็เจ็บพี่ก็เจ็บ
ดาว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 
เอ้าโอเคสวย
สวยสวยไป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 เล่นเลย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 
ดาวครับดาวครับ
ดาว
สวย
ไหวเพื่อนวัดดวงมาเว้ยเอ้ยขึ้นยังไง
ดาวดาวโอเค ไม่จริง
สวยสวยสวยเราเราเล่นตรงนี้ได้ไหมเติ้ลเล่นได้ยาวเลย
ขึ้นยังไง
เฮ้ยมีคนลงข้างหลังเรา
เอ้ยมีคนลงมีคนลงไหม
เฮ้ยคนโดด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 
มีคนลงข้างหลังเรา นี่ไงนี่ไงนี่ไง
สวยพี่โจ
ดาวดาวดาว
อย่าอย่าอย่าไปชาร์จอย่าไปชาร์จอย่าไปชาร์จมัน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 มีอันนั้นมันมีอันนั้นมันมีมันมีคนโคบบนบ้านอ่ะพี่โจมีคนมาชาร์จผมพี่โจมีคนมาชาร์จผมมีคนมาชาร์จมีคนมาชาร์จช่วยหน่อย ช่วยเล่นหน่อยช่วยเล่นหน่อย
เออตัวตรงไหนวะ
เต้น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 ไปไป
ผมยิงแบบผมยิงหัวโดนผมยิงโดนหัว
ชุบชุบตู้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 เหรียญเหรียญเหรียญพี่โจพี่โจไปชุบตู้
หลังเข้าหลังเข้าระวังนะครับไปรุ่น
มีคนมีคนมีคนมี
สู้
พี่โจพี่โจไปชุบพี่โจไปชุบตู้ก่อนพี่โจไปชุบตู้ก่อนเร็วๆ
คน เอ้า
สองเลย
ไม่มีใครมีหรอ
พี่แบบลงที่เดิมพี่แบบลงที่เดิม
โอ้กินเห็ดก่อนแล้วกันแม่งบั๊กว่ะ
<laughs>
อ้าวคุณโจเซ่เรียบร้
เอ้า เอ้า โอ้ยกูหาปุ่มชุบอยู่อยู่ไหนวะ
อย หัวหายครั ไอวอลไม่ตั้งครับผม
เต้นไหวไหมเต้นไหวไหม
ครับทุบทันไหมทุบทันไหมตรงนี้นี่นี่นี่
สวย สวยครับเฮ้ยสามคิวอ่ะเกินไปเป้าลู
ทุบทันไหม
พี่โจ้เดี๋ยวผมชุบผมมาแล้ว
ก้าว่าไง
เร็ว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 เออฮะ
ใส่มูใส่มู
ฮ่าโง่ในใจเป็นไงล่ะเหรียญเหรียญเนี่ย
แปมวัดดวงราชานุ่มผงห้าชีวิต
ใครจะเอาเหรียญ
ซ้ายซ้ายเจ็บมากซ้ายเจ็บมากซ้ายเจ็บมาก
เจ็บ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  ชุบแล้วครับชุบแล้วครับ
ขอบคุณครับผม
พี่แปมมาลงกับเพื่อนพี่แปมมาลงกับเพื่อนอย่าอย่าเล่นอย่าเล่นคนเดียวอย่าเล่นคนเดียวออกซ้ายมาออกซ้ายมาออกซ้ายมาเร็วๆออกซ้ายมา
เฮ้ยเก็บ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 ของอยู่ไหนผม
ออกซ้ายมาพี่ออกซ้ายมา
ใครวะ
เก็บของอยู่ไหนอะ
ผมมีโอ้ผมไม่มีผมไม่มีผมไม่มีปืนผมไม่ผมไม่มีผมไม่มียาผมไม่เอ้ยผมไม่มีไม่มีไอ้บอลว่ะลืมดู
ไงดีวะเราไม่มีของเลยไหมเอาไงดี
คุณโจ
กับดาวกับดาวมันมาชาร์จกันตรงเนี้ย
ตามตามมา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  ไอ้โมไม่ทัน
ไอ้เชี่ย อะไรครับคุณโจเซ่อะไรครับเนี่ย
กูก็ยิงวืดเกินเอาเอาคุณไม่ได้หัวเลยเหรอวิ่งไปเลย
ไม่ ไม่ได้มีไอ้บอผมไม่มีไอ้บอครับลูก้า
โอเคโอเค ข้างหน้ามีนะ
ลูก้ามาด้วย
มีเสียงเท้ามาพี่แปม
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน ตัวมามีตัวมา
เจ็บมากพี่แปมเจ็บมาก
โอ้โหสองตัว
มาดิ มาดิ
แปม
มาดิสองตัวกับผมมาไหนลูก้าลูก้าจะตึงเหมือนในคลิปหรือเปล่าครับผมยังมาเจอตรงนี้
ยังไงครับลูก้าจังหวะนี้โดนล้อมแล้วเหมือนเราจะมาผิดทางนะเนี่ย
ลูก้าวงมา ลูก้าวงมาลูก้าจ๋า ลูก้าจ๋า ลูก้าจ๋า
ผมไม่มียาแล้วนะ
นะเยอะ
ลูก้าไหวครับ
เออโอ้โห
โอ้ไม่ตาย
เจอตีตึงด้วยป่ะโอ้เจ็ดคิว
ไม่ตาย ถ้าเราได้ตีนี้หมดเนี่ยเราได้เลย
พี่แบมสู้ๆครับว่าไงครับ
อู้อู้อู้โอ้เรียบร้อยต่างคนต่างง่วง
โอ้ย ทีนี้เอาเรื่องจังอันวิบอะไรนี่
เฮ้ยเขาไม่ยิงอ่ะ
งานล้อมหาแล้ว ปั๊บปั๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอาดี
เอาคิวก่อนเออสวยนี่ไงเอาไปเชียร์เขาทำไมวะเนี่ย ปั๊บปั๊บเรียบร้อยโดนสไนป์ไป ชนะเลยโอ้
หนึ่งสองเจ็ดโอ้โหเราคิวกันทั้งตีเท่ากับเขาคิวกันคนเดียว
เราคิวกี่คิววะสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคิว เอาเรื่อง
เฮ้ยเราได้เจ็ดชิวอยู่
ก็ดีกว่าตาเมื่อกี้นะ
เออ
โอเคทุกคนครับต้องขอบคุณทุกคนที่มาเล่นด้วยกันนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับถือว่าเล่นกันหนุกๆแล้วกันนะครับอาจจะกลับมาเล่น Free Fire หรือยังไงก็รอติดตามนะครับผมถ้าอยากให้ผมมาจัดแข่งบ้างอ่ะกดไลค์กันได้ไหมคนดูเออกดไลค์ได้ไหมครับฝันร้ายเห็นผีฝันดีเห็นผีครับผม
สรุปตกรอบไม่ผ่านต่อไป